ประวัติการเสียดินแดนของประเทศไทยมีดังนี้ ครั้งที่ 1 เสียเกาะหมาก หรือว่าปีนัง ให้กับประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2329 พื้นที่จำนวน 375 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 เกิดจากพญาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปักษ์ใต้ ในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่ 2 เสียมะริด ทวาย ตะนาวศรี ให้กับพม่า เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2336 พื้นที่ 55,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 แต่เดิมเป็นของไทย ครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่ 1 ไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทยที่เข้ายึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่ 3 เสียบันทายมาศ หรือว่าฮาเตียนให้กับฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช 2353 ในสมัยรัชกาลที่ 2 ครั้งที่ 4 เสียแสนหวีเมืองพงเชียงตุงให้กับพม่า เมื่อปี พ.ศ. 2368 พื้นที่ 62,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยพระเจ้ากาวิละยกทัพไปตีมา ขึ้นอยู่กับไทยได้ 20 ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทน์ และเกิดกบฏทางหัวเมืองปักษ์ใต้ กลันตันไซบุรี ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ 5 เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อปีพุทธศักราช 2369 ในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึงปี ครั้งที่ 6 เสียสิบสองปันนาให้กับจีน เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2393 พื้นที่ 90,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นดินแดนในยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้งเป็นเมืองหลวงของไทยสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้ามหาอุปราชหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุง ต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ก่อน จึงจะได้เชียงรุ้ง แต่ไม่สำเร็จเพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ให้กรมหลวง ลวสาธิราชสนิท ต้นตระกูลสนิทวงศ์ยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงเป็นครั้งที่สองแต่ไม่สำเร็จจึงต้องเสียให้จีนไป ครั้งที่ 7 เสียเขมรและเกาะ 6 เกาะ ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2410 พื้นที่ 124,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทยขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ขณะนั้นพระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือสวรคต ไทยจึงอ่อนแอ ฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสบังคับทำสัญญารับรองความอารักขาจากฝรั่งเศสต่อเขมรในช่วงนี้เอง อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2438 โดยตกลงกันให้ไทยเป็นรัฐกันชน ประกอบกับการดำเนินนโยบายของรัชกาลที่ 5 ที่ไปประพาสยุโรปถึง2ครั้งทำให้อังกฤษ เยอรมัน รัสเซียเห็นใจไทย ฝรั่งเศสจึงยึดดินแดนไป ครั้งที่ 8 เสีย 12 จุไทย หรือว่าเมืองไลเมืองเชียงค้อให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2431 พื้นที่ 87,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 พวกฮ่อก่อกบฏทางฝ่ายไทยจัดกำลังไปปราบ2กองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ่อแต่หลังจากปราบได้แล้วก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุดไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันที่เมืองแถงเมืองเบียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่ 9 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน 5 เมืองเงี้ยวและ 13 เมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2435 เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากรอันอุดมด้วยดินแดนผืนป่า อันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่ 10 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงอาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2436 พื้นที่ 143,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย1 ล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องลบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก3 ล้านบาท และยังไม่พอฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราด ไว้ถึง 15 ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทยถึงขนาดที่ เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องแต่งกายเพื่อนำเงินมาถวายร.5 เป็นค่าปรับ ร.5 ต้องนำถุงแดงหรือว่าเงินพระคลังข้างที่ออกมาใช้ ครั้งที่ 11 เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง ดินแดนในทิศตะวันออกของเมืองน่าน คือจำปาสัก ไชยบุรี ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2446 พื้นที่ 25,500 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทย แต่ฝรั่งเศสถอนไปแต่จันทบุรี แล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีก 5 ปี แล้วเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบางแล้ว ยังรุกล้ำย่านนาดี ด่านซ้าย จังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์ศรีสองรักไปด้วย ครั้งที่ 12 เสียมณฑลบูรพา พระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2449 พื้นที่ 51,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีนญวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิการค้าขายฝรั่งเศสก็เพียงแค่แต่ถอนทหารออกจากตราดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2450 กับด่านซ้ายคงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้ไทย ครั้งที่ 13 เสียรัฐกลันตัน ตรังกานู ไซบุรี ปะลิต ให้กับอังกฤษเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2451 พื้นที่ 80,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่ 14 เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2505 พื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 9 ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมรในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลกด้วยเสียง 9 ต่อ 3 ก็เป็นประวัติคร่าวๆของการเสียดินแดนทั้ง 14 ครั้ง ก็หวังว่านะครับคนไทยเราจะได้จดจำนะครับ ทั้ง 14 ดินแดนที่เราสูญเสียไป ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ